ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี มาต่อกันจาก EP ที่แล้วนะครับที่ผมทิ้งท้ายเอาไว้ ทีนี้คำถามคือ ทำไมชิปมันถึงขาดแคลนนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ต้นเหตุมันก็คือไอ้ช่วงโควิด -19 นี่แหละนะครับ โควิด -19 เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยคนจำนวนมากก็ต้องอยู่บ้านถูกไหมครับพอคนจำนวนมากอยู่บ้าน อุปกรณ์ที่ต้องการมากๆก็คือคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถืออ่ะรวมเครื่องเล่นพวกวิดีโอเกมพวก home entertainment ต่างๆด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับใช้ chipset ทั้งนั้นใช้ SEMICONDUCTOR ทั้งนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ความต้องการของอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยโอ้โหสูงขึ้นมาก พอสูงขึ้นมากปั๊บก็ต้องไปหา capacity ในการผลิตใช่ไหมครับ Fabless ก็อาจจะต้องรีบปรับตัวต้องรีบมาออกแบบมาพัฒนาสินค้าใหม่ๆให้ทันกับความต้องการนะครับ ตัว Foundry ที่เป็นผู้ผลิตเองเนี่ยก็ต้องปรับ capacity ในการผลิตของตัวเองนะจากเดิมเนี่ยอาจจะต้องผลิตพวก semiconductor ให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์เยอะนะครับเพราะว่า คนเดินทางแล้วก็มีเรื่องของรถยนต์ EV ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอคนอยู่บ้านเดินทางไม่ได้ความต้องการซื้อรถยนต์ก็ถูกคาดการณ์ว่า น่าจะตกต่ำนะฮะ แล้วก็ปรับเอาลายการผลิตไปผลิตให้กับพวก Home Entertainment แทนนะครับก็เลยทำให้ยอดขายรถยนต์มันก็ตกต่ำเพราะว่ารัฐบาลล็อกดาวน์ด้วยใช่ไหมครับค่ายรถยนต์ต่างๆก็ปรับลด forecast นะฮะการเรียกของเข้าการผลิตรถยนต์ของบริษัทตัวเองลง การสั่งซื้อ Semiconductor ก็ลดลงไปด้วย ทีนี้พอความต้องการใน การใช้ชิปในอุตสาหกรรมรถยนต์มันลดลงเนี่ยนะครับ พออยู่ดีๆ สถานการณ์โควิด -19 มันเริ่มดีขึ้นภายในเวลาปีกว่าๆเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ ผู้คนกลับมาจับจ่ายใช้สอยและที่สำคัญพอออกนอกบ้านก็ต้องการซื้อรถยนต์แล้วรถยนต์ EV เนี่ยมันเป็นเทรนด์แบบเป็น megatrend อันหนึ่งใช่ไหมครับ demand ที่มันเข้ามามหาศาลเนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยก็นะฮะ ออเดอร์ไอ้ความต้องการการใช้ SEMICONDUCTOR ในอุตสาหกรรมตัวเองกลับไปที่ผู้ผลิต แต่ผู้ผลิตเนี่ย นะฮะโอนสายพานการผลิตนะฮะไปให้กับการผลิตพวก Home Entertainment พวกคอมพิวเตอร์พวกโทรศัพท์มือถือแทนแล้ว ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ปั๊บก็เลยทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์นั่นแหละครับขาดแคลน chipset ที่จะต้องใช้สำหรับรถยนต์ทันทีนะครับ แล้วก็ยังไม่นับนะครับ ปัจจัยอื่นๆแวดล้อมนะครับพวก ชิปขาดแคลนที่เกิดจากอากาศหนาวเย็นจัดนะครับไฟฟ้าดับนะครับแล้วก็มีเรื่องของภัยแล้งที่ไต้หวันนะครับที่เลวร้ายที่สุดติดประวัติศาสตร์ของประเทศเลยเนี่ยนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมพวกการผลิตชิปเนี่ยมันใช้ปริมาณน้ำมหาศาลมากนะครับก็ในตอนนั้นเนี่ยทำให้ TSMC ต้อง ลดกำลังการผลิตลงเพราะว่ารัฐบาลขอให้ลดปริมาณการใช้น้ำลงนะครับ นี่คือภาพรวมของอุตสาหกรรม Semiconductor นะครับว่า ทำไมมันถึง Supply chain หน้าตาของมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันทำไมมันถึงขาดแคลนนะครับ ตามข้อมูลของ Semiconductor Industry Association นะครับ ก็บอกว่ายอดขายชิปทั่วโลกเนี่ยนะครับ ในช่วงปีที่มีโควิด -19 ระบาดก็คือ 2563 เนี่ยนะครับ มันขยายตัวขึ้นประมาณ 6-7% นะครับ มูลค่าตลาดของอุตสาหกรรม Semiconductor เนี่ยมันสูงมากๆนะครับ ประมาณ 4.4 แสนล้านเหรียญนะสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 14 ล้านล้านบาทนะ14 ล้านล้านบาทนี่มากกว่างบประมาณประเทศไทยเรานี่ประมาณเกือบ ประมาณ 4 เท่านะฮะประมาณ 4 เท่า แล้วก็ถ้าไปนับพวกยอดขายนะฮะหรือว่าความต้องการในเป็นบางประเทศนี่ยิ่งเห็นภาพชัดเจนเลยครับ ในอเมริกาเนี่ยความต้องการการใช้ Semiconductor ในปี 63 ที่มีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยเพิ่มขึ้นพรวดเดียว 20% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็น demand ที่มันเพิ่มขึ้นอยู่ดีๆ พุ่งแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามาดูปริมาณกำลังการผลิตเนี่ยนะฮะเรา โลกเราเนี่ยผลิตสิ่งต่างๆ เหล่านี้ให้ไม่ทัน กำลังการผลิตถ้ามองภาพกว้างนะครับ ทวีปเอเชียเราเนี่ยผลิตได้มากกว่าทวีปสหรัฐอเมริกานะครับ แน่นอนเพราะว่าคนที่นำมาเรื่องกำลังการผลิตก็คือจีน จีนประเทศเดียวเนี่ยมีกำลังการผลิต 24%ของกำลังการผลิตทั่วโลกนะครับ แต่อันดับ 2 นี่ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่านั่นคือประเทศไต้หวัน ขออภัยผมใช้คำว่าประเทศคงไม่เหมาะนักนะฮะ เอาเป็นว่า ตามมาด้วยไต้หวันนะฮะ เกาะไต้หวันเนี่ย 21% นะครับ เกือบเกือบเท่าจีนเลยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเกาหลีใต้ 19%ญี่ปุ่น 13%ส่วนสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ย 10%แล้วก็ 8%เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่า ไอ้ foundry เนี่ยจริงๆมันก็จะอยู่ในประเทศแถบเอเชียเนี่ยซะเกินครึ่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ เพราะว่าจีนบวกไต้หวันเนี่ยก็ปาเข้าไป 45%ใช่ไหมครับ บวกกับเกาหลีใต้เข้าไปอีก 19%ญี่ปุ่น 13%หมดแล้วครับ เกือบ 70-80%อุตสาหกรรมนี้ที่อยู่ในภูมิภาคนี้ แบบนี้ก็จะพอเห็นภาพเลยครับว่า geopolitics นะครับ ภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆทำไมถึงต้องวนเวียนอยู่แถบเอเชียซะเยอะด้วย เพราะว่าถ้าขาดแคลนซึ่ง semiconductors แล้วเนี่ยเรื่องใหญ่มากๆนะครับ มันเป็นเรื่อง การต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตของประชาชนในประเทศประเทศหนึ่งไปเลย ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะ มี Semiconductor ใช้เพียงพอนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับ ก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าจริงๆ เมื่อก่อนประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ มี foundry หลายรายนะครับที่มาตั้งอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ แล้วเราก็มีอุตสาหกรรมการผลิต ชิปเซ็ต Semiconductor เหล่านี้การเข้าแพ็กเกจเนี่ย ค่อนข้างเป็นหนึ่งประเทศหนึ่งตลาดหนึ่ง แหล่งผลิตนะที่เป็นที่พึ่งพาได้ในปัจจุบันนี้ก็ เราค่อนข้างที่จะเบาบางเรื่องพวกนี้ลงไปค่อนข้างมากๆนะครับ อุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยเราก็ยังเป็นผู้รับจ้างผลิตซะเป็นส่วนใหญ่อยู่ แต่ว่าอนาคตเนี่ยเราก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าการ ที่ประเทศ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีสูงๆนะครับมี supply chain ของ semiconductor นะครับมีความสามารถในการ R&D แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้หรือพัฒนาแบรนด์สินค้าขึ้นมาได้เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้อุตสาหกรรมหรือว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ โดยที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องของการถูก disrupt มากนักนะครับแต่ในปัจจุบันประเทศไทยเราก็ยังวางตำแหน่งอยู่เราพยายามที่จะพัฒนา EEC ขึ้นมานะครับแล้วก็พยายามที่จะดึงดูดอุตสาหกรรมไฮเทคเข้ามา แต่ก็ยังเป็นคำถามอยู่นะครับฉะนั้น ก็ติดตามกันต่อไปครับเรื่องของอุตสาหกรรม Semiconductors นี้ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นในอนาคตก็ได้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจีนบุกไต้หวันจริงๆแล้วก็ไปยึดไต้หวันเข้ามา ถ้าจีนผนวกกับไต้หวันแปลว่า จะทำให้จีนบวกไต้หวันเนี่ยมีกำลังการผลิตเกือบ 50% ของ Semiconductors ของโลกแต่ถ้าจีนบอกว่าอยู่ดีๆไม่ส่ง นะไม่ผลิตให้กับประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาหรือใครก็ตามที่เป็น ศัตรูนะครับหรือว่ามีความเห็นทางการเมืองที่ขัดกับ แนวทางของจีนเนี่ย สงครามจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ครับสงครามจะเกิดด้วยฉากบังหน้าที่บอกว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์จีนแผ่ขยายอิทธิพลแผ่อำนาจไปทั่วโลกแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังมันคือการแย่งชิงทรัพยากรทางด้าน Semiconductors ก็เป็นไปได้หรือเปล่านะครับนี่คือการคาดเดาหมดเลยครับผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางจริงๆมีความซับซ้อนขนาดไหน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี